คุณกำลังกล่าวคำอำลาต่อตัวตนเดิมของตนเอง คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง รู้สึกถึงความแปลกประหลาดบ้างไหม คุณไม่ใช่คนที่คุณเคยเป็นอีกต่อไปแล้ว บางคนเลือกที่ก้าวถอยหลังหรือไม่เปลี่ยนแปลง เพราะยังไม่พร้อมที่จะเกิดใหม่ในร่าง แต่คุณได้ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อเพื่อสัมผัสประสบการณ์มิติต่างๆอย่างมีสติ หากคุณสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ในมุมมองใหม่นี้ได้ ชีวิตและความตายจะไม่เป็นปริศนาอีกต่อไป คุณจะรู้สึกถึงผลกระทบของการได้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ยังคงใช้ชีวิตอย่างช้าๆ เป็นเครื่องจักร วิธีการปฏิสัมพันธ์และความรู้สึกแบบเก่าๆจะเปลี่ยนแปลงไป หลายคนจะหายไปจากชีวิตคุณ ราวกับถูกกลืนหายไปในโลก คนใหม่ๆจะเข้ามา เตรียมตัวให้พร้อมกับความรู้สึกเร็วที่คุณจะได้เรียนรู้ บางทีคุณอาจตระหนักได้ว่าคุณมองไม่เห็นคนจำนวนมากแล้ว เพราะคุณกำลังสั่นสะเทือนในความถี่ที่คนส่วนใหญ่ตามไม่ทัน คุณจะรู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อที่จะพูดภาษาเดียวกับคนอื่น คุณจะได้ยินแนวคิดและคำพูดที่ว่างเปล่าสำหรับคุณแล้ว มันจะไร้ความหมายใดๆ แต่คุณต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมัน และมีเมตตาต่อผู้อื่น เพราะพวกเขาเป็นภาพสะท้อนของตัวคุณ เพียงแต่อยู่ในเส้นเวลาที่ต่างกัน เหตุผลที่คุณรับรู้ทุกอย่างแบบนี้ ก็เพราะคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกต่อไปแล้ว คุณเป็นผู้สังเกตการณ์และตัวละครหลักในความทรงจำที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะของคุณ อดีต ปัจจุบัน อนาคต เป็นแนวคิดเชิงเส้นตรงที่คุณต้องเรียนรู้ อบิกโดเนส ชุนนา จิต Oneness แปลและเรียบเรียง